วันนี้นะฮะเอกจะมาเปิดกรุกระเป๋าสีน้ำเงินเป็น part ที่ สอง แบบนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ BagBoy Channel นะครับ มาพบกับเอกกับการรีวิวกระเป๋า Accessory จากแบรนด์ต่างๆ ที่เรารักกันนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นการมาเปิดกรุกระเป๋าครั้งที่สองนะครับ ต่อจาก part แรกที่เอกเคยเปิดกรุกระเป๋าสีน้ำเงินไปแล้วนะครับผม โดยที่ใครพลาดในคลิปนั้นนะฮะ กดดูได้เลยตรงลิงก์ด้านบนนี้นะครับ เอกเคยเปิดกรุกระเป๋า แอร์เมส สีน้ำเงินที่เอกสะสมไว้ ส่วนใหญ่จะเป็น Blue Electric นะฮะไม่ว่าจะเป็น birkin Kelly Constance หรือว่า Okoku นะครับ ก็ไปดูได้ในลิงก์นั้นเลย วันนี้เนี่ยจะเป็นกระเป๋าสีน้ำเงินใบอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ แอร์เมส กันบ้างนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วนอกจาก แอร์เมส เนี่ยเอกก็มีสะสมกระเป๋าใบอื่น ๆ ไว้นะที่เป็นสีโปรดของเอกก็คือสีน้ำเงินนั่นเอง ก่อนจะเข้าไปดูกระเป๋าเอกมีของอีกชิ้นหนึ่งพิเศษมาพรีวิวให้ดูคร่าวๆกันก่อนนะฮะ คือนี่เลย นี่เดากันได้ไหมครับว่านี่คืออะไรอยู่ในถุงผ้าของ แอร์เมส แบบนี้ น่าจะเดากันไม่ได้นะฮะ เป็นลักษณะแปลกๆเนอะทำไมข้างล่างมันดูแบบเล็กๆนะฮะ แล้วก็ไปบานอยู่ที่ด้านบนแบบนี้ ถ้าใครที่ติดตามใน Instagram ของเอกนะ อาจจะเห็นภาพนี้ไปเรียบร้อยแล้วเนอะแล้วก็อาจจะยังสงสัยนะ จริงๆ เอกได้ข้อความ ดี เอ็ม มาเยอะมากเลยนะว่าแบบมันคืออะไร what is that อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็มาเฉลยกันวันนี้นะฮะว่าสิ่งที่อยู่ในถุงนี้เนี่ยคือนี่ครับทาดา รู้ไหมมันคืออะไร ถึงเปิดออกมาก็ยังไม่รู้ใช่ไหมฮะ นี่คือขาโต๊ะนั่นเองนะฮะ นี่คือขาโต๊ะทานข้าวนะครับ ก็คือโต๊ะทานข้าวของ แอร์เมส ที่เอกสั่งมาเนี่ยก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ แม้ว่าบ้านจะยังไม่เสร็จก็ตามเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยยังไม่ได้ให้ช่างประกอบขึ้นมานะฮะ ก็เลยยังเก็บแยกๆเป็นชิ้นส่วนเนี่ยก็ยังเนี่ยนี่ <laughs> หกเหลี่ยมเตรียมขันน็อตเรียบร้อยเลยนะฮะ แล้วก็นี่นะฮะก็คือคู่มือของเขาในคอลเลกชันที่ชื่อว่า Meteor นั่นเองนะครับผม ยังไงถ้าบ้านเสร็จแล้วประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากดูรีวิวโต๊ะทานข้าวของ แอร์เมส นะฮะใช้งานจริงๆเนี่ยทานข้าวจะอร่อยขึ้นไหมนะก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างนะครับ ช่วยรบกวนนิดนึงนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วยังไม่ทันกด subscribe ให้กับเอกแล้วก็ BagBoy Channel นะครับ กดตรงนี้ให้เอกนิดนึงนะครับ ถ้าชื่นชอบในคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ชอบใน Luxury Lifestyle เนี่ย กด subscribe รวมถึงเจ้ากระดิ่งข้างๆกันด้วยนะครับ เพื่อให้ YouTube เตือนสำหรับคลิปต่อๆไป เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยนะครับ ไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันที่ใบแรกเลยนะครับ ใบแรกเนี่ยเอาเป็นใบนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือชาดานี่นั่นเองนะครับ นี่คือกระเป๋า Chanel ในไซส์ Jumbo นะฮะหรือว่าไซส์ สิบสอง นิ้วก็คือ สามสิบ เซนนั่นเองนะครับ โดยที่ใบนี้มาในหนัง Lambskin นะครับ ก็คือหนังแกะนั่นเองนะครับ นี่เลยให้ดูใกล้ๆนะครับ ด้านหน้า ด้านหลังนะครับ เขามากับอะไหล่นะครับ หรือว่าฮาร์ดแวร์สีเงินนั่นเองนะครับ ก็คือโซ่ตรงนี้นะครับเป็นสีเงินรวมถึง ซี ซี ตัวล็อกด้านหน้านะครับ ก็เป็นสีเงิน ใบนี้เนี่ยถ้าพูดถึงที่มานิดนึงแล้วกันใบนี้แม้ว่าจะเป็นใบที่ค่อนข้างเก่ามีอายุแล้วนะฮะโฮโลเขาน่าจะประมาณ สิบสาม สิบสี่ เนาะถ้าใครพอทราบนะฮะพิมพ์คอมเมนต์ข้างล่างให้นิดนึงเนาะว่าโฮโล สิบสาม เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณปีไหนนะครับ เอกนี่ไม่สันทัดด้าน Chanel จริงๆนะครับ แต่ว่าใบนี้มีที่มาคือได้ต่อมาจากน้องของเพื่อนอีกทีหนึ่งนะฮะเขาเนี่ยเอาถ่ายรูปมาให้ดูแล้วเราเห็นปุ๊บเราโอ้โหแพ้ทางอะคือแพ้ทางกระเป๋าที่เป็นสีแบบนี้นะเห็นแล้วก็เออขอซื้อไว้ใช้เองแล้วกันนะครับผมก็เลยได้ใบนี้ต่อมานะครับในราคาที่ก็ถือว่าโอเคนะฮะ win-win กันทั้งคู่เลยแล้วก็เอกก็ได้กระเป๋าที่เอกชอบด้วยก็หลังจากใช้เขามาเนี่ยเอกก็ชอบนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็นหนังแกะเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเอกเลยเพราะเอกเป็นคนที่ใช้กระเป๋าหนังเรียบหนังแกะหนังอะไรเงี้ยได้สบายๆอยู่แล้วไม่ได้ซีเรียสกับริ้วรอยนะฮะก็ต้องบอกว่ากระเป๋าเนี่ยก็เป็นรอยได้นะครับอย่างใบนี้เนี่ยก็เป็นรอยมาเรียบร้อยแล้วนะฮะหรือแม้กระทั่งเอกใช้ก็ให้รอยเขาเรียบร้อยแล้วนะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วเอกโอเคนะกับ Chanel เพราะว่าเอกชอบที่เขาเป็น Lambskin มันเป็นหนังชนิดแรกๆที่เขาทำในกระเป๋ารุ่นนี้เลยนะฮะมันก็เลยให้แบบ ให้ความรู้สึกแบบคลาสสิกตลอดกาลรวมกับสีที่มันเป็นสีที่เอกชอบมากด้วยนะครับให้ดูข้างในนิดนึงแล้วกันเนาะข้างในเนี่ยเอกไม่แน่ใจนะว่ารุ่นอื่นจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่าเอกเคยเห็นรุ่นที่เขาเป็น double flap นะก็คือมีฝาสองชั้นนะแต่ว่ารุ่นนี้เขาจะเป็น single flap คือมีฝาชั้นเดียวนะครับด้านในจริงๆเอกใส่เป็นเหมือนกับกันรอยไว้นะครับ เลือกสีแดงเลยให้มันแบบเข้ากับ burgundy red นะครับแต่จริงๆเนี่ยด้านในเขาจะเป็นแบบสีน้ำเงินเหมือนกับด้านนอกเลยนะครับไม่ได้มี pocket อะไรเลยมี pocket ด้านหลังแค่หนึ่งชั้นนะครับแล้วก็มี zip pocket อีกหนึ่งช่องเท่านั้นนะครับเป็นช่องโล่งๆซึ่งไม่ได้เหมือนกับรุ่นอื่นๆที่เอกเคยเห็นที่มันจะเป็นช่องแบบข้างในหลายๆช่องนะรวมถึงมีฝาด้านในมีซิปด้านในอะไรเต็มไปหมดเลยแต่ว่ารุ่นนี้เป็นแค่ช่องเดียวใหญ่ๆแบบนี้เลยแต่ถามว่าเอกสำหรับส่วนตัวเอกชอบแบบนี้นะเพราะว่ามันเป็นช่องกว้างๆอ่ะเราสามารถใส่ของได้เยอะนะครับไม่ต้องไปแบ่งเป็นสองช่องสามช่องนะนี่ก็เป็นใบน้ำเงินใบแรกที่จะโชว์วันนี้นะครับก็คือ Chanel Lambskin Size สิบสอง นิ้วหรือว่า Size Jumbo นั่นเองนะครับในสีน้ำเงิน Electric Blue แบบนี้กับอะไหล่สีเงินนะครับนี่ไปกันที่ใบที่สองเลย ใบที่สองมาทางด้านนี้บ้างดีกว่าใบนี้เลยนะครับ นี่นะครับใบนี้เนี่ยเอกเคยลง Instagram ไว้แล้วนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็เคยแบบว่าเอ้ยอยากให้รีวิวนิดนึงนะก็มาพูดถึงใบนี้บ้างดีกว่าใบนี้เนี่ยเป็นแบรนด์ Goyard นะครับ ซึ่ง Goyard เนี่ยถ้าพูดถึงแบรนด์เขาสั้นๆนะฮะเขาเป็นแบรนด์ที่มีมานานนะฮะก่อนหน้าหลุยส์วิตตองซะอีกนะฮะตั้งขึ้นมา หนึ่ง ปีก่อนหน้าหลุยส์วิตตองนะฮะในปี หนึ่งแปดห้าสาม นะในขณะที่หลุยส์วิตตองเนี่ยถือกำเนิดขึ้นมาในปี หนึ่งแปดห้าสี่ นะครับทั้งคู่เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำพวกหีบกระเป๋าเดินทางในช่วงแรกๆเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็หลังๆถึงมาทำเป็นกระเป๋า accessories อย่างอื่นนะครับผมพูดถึง Goyard หรือว่าชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Maison et Goyard นะครับก็ถือเป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่า under the radar มาตลอดนะฮะในช่วงตั้งแต่เขาทำแบรนด์ตั้งแต่ต้นๆเลยนะฮะจนมาถึงช่วงหลังๆนี้เองที่แบรนด์ของเขาเนี่ยบูมเพราะว่ามีเซเลบริตี้หลายคนเนี่ยเริ่มหยิบกระเป๋า Goyard มาใช้นะฮะด้วยความที่อาจจะเบื่อกระเป๋า mainstream นะส่วนตัวเอกนะฮะซื้อ Goyard ใบแรกเนี่ยก็เพราะว่าชอบใน pattern ของเขานะฮะที่เอกรู้สึกเบื่อกับหลุยส์วิตตองแล้วก็เบื่อกับกระเป๋ามันดูเป็น mainstream นะคือเห็นแล้วรู้เลยว่าเออแบรนด์นู้นแบรนด์นี้เนาะก็เลยมองหาแบบตัวเลือกอื่นๆที่คนใช้น้อยนะในขณะที่ช่วงนั้นเนี่ยประมาณปี สองพันเก้า นะ สองพันสิบ เนี่ยช่วงนั้นเนี่ยดาราก็เริ่มใช้ Goyard กันมากขึ้นแล้วนะครับแล้วก็มันก็เลยโด่งดังขึ้นมาแบบขึ้นมาเยอะเลยนะเอกเคยคุยกับ เอส เอ ของเขาเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงก่อนหน้านี้คือแบรนด์เขาเนี่ยแทบจะไม่ได้มีลูกค้าแบบเยอะแยะเหมือนปัจจุบันนี้เลยนะครับใบนี้เอกได้จากที่ลอนดอนนะฮะโดยที่มี story นิดนึงเพราะว่าใบนี้เนี่ยได้ในวันเปิดร้านวันแรกของเขาเลยนะที่สาขา Mount Street ที่อยู่ในลอนดอนนะครับซึ่งร้านตอนที่ไปวันแรกเนี่ยตลกมากเลยนะคือเขาเนี่ยต้อนรับลูกค้าทีละเคสครับคือร้านปกติเนี่ยเขาก็เปิดประตูลูกค้าเข้าลูกค้าออกเป็นว่าเล่นถูกไหมฮะแต่ว่า Goyard ในวันแรกที่ไปเนี่ยเขารับลูกค้าเป็นรายเป็นรายนะฮะแล้วก็ถ้าลูกค้ายังอยู่ข้างในเนี่ยคนข้างนอกเนี่ยจะเข้าไม่ได้นะเขาจะล็อกประตูไว้เลยนะครับจนกว่าคนจะออกมาแล้วก็เข้าไปใหม่แล้วก็เข้าได้ทีละกลุ่มเดียวเท่านั้นนะฮะตอนที่เข้าไปเนี่ยก็มีเอกคนเดียวอยู่ในร้านนะก็จะมีความแบบ รู้สึกว่ามันก็เป็น private ดีนะฮะแต่ก็มีความกดดันเล็กๆนะว่าเอ้ยเราทำให้คนข้างนอกรอคิวกันยาวพอสมควรนะครับใบนี้เนี่ยมาในสี sky blue นะครับก็เป็นสีฟ้าที่สดใสเลยนะครับพูดถึงเรื่องของ pattern เจ้าตัว chevron นะฮะหรือว่าทาง Goyard เนี่ยเขาให้ชื่อผ้าใบแบบนี้ว่า Goyardine นะครับผ้าใบเนี่ยมันจะเกิดจากการแต้มสีลงไปนะฮะทั้งหมดเนี่ยคือสี่สีด้วยกันนะครับก็คือสีหลักของเขาคือสีฟ้าใช่ไหมฮะแล้วก็เนี่ยนะครับสีฟ้าจะมีสีขาวมีสีเบจนะแล้วก็จะเป็นสีดำเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่สีแล้วก็แต้มลงไปทีละจุดทีละจุดทีละจุดนะฮะด้วยมือนะครับด้วยมือในสมัยก่อนนะครับต้องบอกในสมัยก่อนเพราะว่า ในยุคปัจจุบันเนี่ย Goyard ไม่ได้ผลิต Goyardine หรือว่าผ้าใบของ Goyard เนี่ยด้วยมืออีกต่อไปแล้วนะครับเป็นการใช้ machine หรือว่าใช้เครื่องจักรเนี่ยในการปั๊มลายนะแต่ว่ายังใช้เทคนิคเดียวกันนะก็คือปั๊มลายเนี่ยทีละสีทีละสีเพื่อให้มันเป็น pattern แบบนี้นะแต่ว่าไม่ได้ใช้มือ dot เอาแล้วนะครับแต่เขายังคงความเป็น character นะก็คือแม้จะใช้เครื่องจักรนะครับแต่จุดของเขาเนี่ยมันจะไม่ใช่จุดที่แบบ perfect อ่ะมันจะไม่ได้เป็นจุดที่แบบเท่ากันทุกจุดนะมันจะมีความแบบ asymmetry มีความแบบโยซ้ายโยขวาบ้างนะเพื่อให้มันสื่อถึงแบบสมัยก่อนที่เขายังจุดด้วยมือนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ทำด้วยมือแล้วนะครับด้านในของ Goyard เนี่ยเขาจะ lining ด้วยอันนี้ใส่เป็นแบบ insert back ไว้เนาะ เขาจะ lining ไว้ด้วยผ้าเป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับผมซึ่งก็เป็นเอกลักษณ์ของกระเป๋าของเขานั่นเองไม่ใช่แค่กระเป๋านะแต่ว่า trunk หรือว่าหีบที่ใช้เดินทางในสมัยก่อนเนี่ยก็จะ lining ด้วยสีเหลืองแบบนี้นะครับก็ในกระเป๋าก็เลย lining เป็นสีเหลืองแบบนี้เนาะเป็นผ้าทั้งหมดเลยนะมี pocket เล็กๆอยู่สองอันตรงนี้นะครับให้ใส่แบบมือถือกระเป๋าสตางค์ใบเล็กนะครับแล้วก็นอกจากนั้นไม่มีช่องอะไรเลยนะครับผมแล้วก็จะมีนี่สแตมป์อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับเป็นแบรนด์ Goyard Made in France นั่นเองนะครับหลังจากใช้ Goyard มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบนี้เองหรือว่าใบอื่นๆที่เอกมีนะฮะต้องบอกว่า เอกชอบเขานะข้อดีคือมันโดดเด่นนะแล้วมันก็เป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งนะครับแต่ว่าข้อเสียของ Goyard ที่เอกไม่ชอบนะส่วนตัวอาจจะเป็นที่เอกคนเดียวนะมันไม่ค่อยทนนะฮะคือเอกรู้สึกว่ากระเป๋าของเขาอ่ะมัน มันข้างในอ่ะอย่างอย่างเช่นใบนี้เป็นต้นนะเด็กให้ดูเนาะปริแล้วก็ค่อยๆขาดด้ายก็ run ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่ใบนี้ใบเดียวด้วยนะใบอื่นๆที่เอกมีเนี่ยปัญหาคล้ายกันเลยคือเรื่องของด้ายเนี่ยรุ่ยบ้างไม่ค่อยแบบทนบ้างนะฮะหรือแม้กระทั่งความสวยงามของการเย็บอะ stitching ของเขาเนี่ยเอกให้ดูนะเอกรู้สึกว่าแบบถ้าเทียบกับ แอร์เมส แล้วนะฮะ stitching ของเขาว่ามันดูไม่ค่อยที่จะเป็น pattern ที่แบบดูระเบียบเท่าไหร่อะมันเหมือนกับใช้เครื่องจักรแล้วก็แบบเย่ๆเฉยๆยังไงไม่รู้อันนี้เอกอาจจะคิดไปเองนะแต่ว่าเอกสังเกตว่าเป็นหลายๆใบแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าพูดถึง quality เนี่ยเอกว่าเขายังสู้แบบหลุยส์วิตตองไม่ได้เลยนะฮะไม่ต้องไปเทียบกับถึง แอร์เมส นะขนาดหลุยส์วิตตองยังสู้ไม่ได้เลยอะเอกก็เลยคิดว่าเมื่อเทียบกับราคาเขาที่สูงกว่าหลุยส์วิตตองเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่แบบ มันต้องตัดสินใจดีๆนะครับใครที่มาเล่น Goyard อะแต่ว่าถ้าชอบใน pattern แบบนี้จริงๆแล้วก็ชอบในสีสันที่เขามีให้เลือกเยอะแยะมากมายเนี่ยก็ต้องบอกว่า Goyard เนี่ยเป็นอะไรที่ irresistible นะฮะคือทานทนได้ยากจริงๆเลยเนาะไปกันที่ใบถัดมาบ้างดีกว่าใบถัดมาใบไหนดี ใบนี้เลย ใบนี้มาจาก Celine นะครับผม โดยที่มาในสีน้ำเงินเข้มแบบนี้เหมือนกันนะ น้ำเงินนี้เรียกว่า Cobalt Blue นะครับ หรือว่าสีน้ำเงินโคบอลต์นั่นเอง ใบนี้เอกได้มาน่าจะประมาณ สองพันสิบ ต้นๆนะฮะ จะประมาณ สองพันสิบสอง เนาะ ซึ่งก็เกือบ สิบ ปีเช่นเดียวกันนะฮะ ต้องบอกว่าในสมัยนั้นถ้าใครติดตามแฟชั่นอยู่เนี่ย กระเป๋าทรง luggage แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็น it bag ของช่วงนั้นเลยนะฮะ โดยเป็นผลงานการออกแบบของคุณฟีบี้ไฟโลเนี่ย เขาเป็น Creative Director ของ Celine ในขณะนั้นเนี่ย ซึ่งมาเปลี่ยนโฉมแบรนด์ของเขาเนี่ยไปอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใครเป็นแฟน Celine เนี่ยก็จะรู้ว่า Celine เนี่ยค่อนข้างเป็นแบรนด์ป้าแก่ <laughs> ขออนุญาตนะ เป็นแบรนด์ป้าแก่ในระดับหนึ่งอะคือเป็นแบรนด์แบบผู้สูงอายุเอกจำได้เลยว่าคุณแม่เนี่ยมี Celine ในแบบที่เป็นวินเทจนะ แล้วก็ดูแก่มากจริงๆอะแต่พอคุณฟีบี้เนี่ยเขามารับตำแหน่งให้กับทาง Celine ในการปรับโฉมเนี่ยเขาก็ทำให้แบรนด์เนี่ยดูทันสมัยมากขึ้นนะฮะ ในเรื่องของ women's wear หรือว่าชุดเครื่องแต่งกายของผู้หญิงเนี่ยก็ดูแบบเป็น working woman มากขึ้นนะ มีการใช้สีสันเนี่ยมาทำให้มันดูน่าสนใจ แล้วก็ดูมีความเท่มากขึ้นนะครับ แล้วก็ในด้านกระเป๋าเองเนี่ยคุณฟีบี้ก็ออกแบบกระเป๋าในหลาย ๆ รุ่นที่เรียกได้ว่าฮิตหลาย ๆ รุ่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น luggage tote bag นะครับหรือว่ารุ่น Classic Box รุ่น Phantom ซึ่งเรียกได้ว่ามาพลิกโฉมมากู้ชีพให้กับแบรนด์ Celine เลยนะครับแล้วก็ luggage tote เนี่ยโดยเฉพาะเนี่ยได้รับความนิยมมาก โดยเฉพาะในช่วงประมาณปี สองพันสิบ ต้น ๆ เนี่ยถือว่าทุกคนเนี่ยต้องมีนะอย่างน้อยสักใบหนึ่งเขาทำออกมาเนี่ยช่วงแรกทำแค่ สาม ไซส์นะครับก็คือไซส์ small นะครับไซส์เล็กนั่นเองก็ไซส์ medium คือไซส์นี้นะครับแล้วก็ไซส์ large ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไซส์ large ไม่ได้ทำแล้วนะครับคือใหญ่กว่านี้อีกอะแล้วก็ discontinue ไปแล้วนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆ ก็เลยถึงมีไซส์งอกออกมาอีก สาม ไซส์เป็นไซส์จิ๋วนะฮะไม่ว่าจะเป็นไซส์มินิไซส์ไมโครนะฮะแล้วก็เล็กลงไปอีกก็คือไซส์นาโนนะซึ่งปัจจุบันนี้แม้จะมีการเปลี่ยน Creative Director ไปแล้วนะฮะปัจจุบันนี้จะเป็นเฮดี้สไลมานนะฮะซึ่งคุณเฮดี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะมาอยู่ Celine เนี่ยก็อยู่ที่แซงโลรองมาก่อนแล้วก็เหมือนไปเปลี่ยนโฉมไปแปลงโฉมให้กับแซงโลรองให้เขาจากแบรนด์ป้าแก่เหมือนกันนะไปตัดชื่อเขาอะจากอีฟแซงโลรองเนี่ยตัดอีฟออกไปเนี่ยเป็นแซงโลรองแล้วก็เปลี่ยนให้แบรนด์มาดูวัยรุ่นมีความเป็นร็อกเกอร์มากขึ้นใช่ไหมพอเขาย้ายมาอยู่ Celine เนี่ย Celine ก็เปลี่ยนไปเลยเนาะจากยุคที่เป็นยุคของฟีบี้เป็นแนวผู้หญิง working woman นะปัจจุบันก็จะมีความเท่มากขึ้นนะมีความเป็นวัยรุ่นสดใสมากขึ้นนะกว่ายุคของฟีบี้ไม่แปลกใจที่เขาก็ใช้น้องลิซ่าเนี่ยเป็น global brand ambassador ให้กับ Celine ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับมาดูใบนี้กันคร่าวๆนะคะนี่ด้านหน้าเนาะหลายคนจะมองว่ากระเป๋า luggage เนี่ยเหมือนรูปของหุ่นยนต์นะฮะเพราะว่าตรงนี้คือตาของหุ่นยนต์แล้วนี่ก็คือปากเหมือนซิปเนี่ยเป็นปากแล้วก็เป็นตาเนอะซึ่งเอกก็เห็นด้วยนะแล้วพอเอกได้อ่านคอมเมนต์ที่คนบอกว่าหน้าเขาเหมือนหุ่นยนต์นะ หลังจากนั้นน่ะเอกไม่เคยมองกระเป๋า luggage เป็นเหมือนเดิมอีกเลยนะฮะเอกมองก็เป็นหุ่นยนต์ตลอดเวลาเลย เพื่อนๆที่ฟังดูแล้วเป็นครั้งแรกลองดูนะฮะว่าจะมองเขาเหมือนเดิมอีกหรือเปล่านะครับผมก็ด้านหน้ามีซิปเล็กๆนะฮะก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้งานได้จริงหรอกเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใส่อะไรได้มากนะครับด้านหลังก็เหมือนด้านหน้าเป๊ะเลยแค่ไม่มีซิปนะครับผมส่วนด้านข้างนี่ก็จะปูดออกมาแบบนี้นะครับ ด้านบนของเขาเนี่ยก็จะเป็นซิปเหมือนกันนะฮะสามารถที่จะปิดแล้วก็ให้ความ secure ของกระเป๋าได้เนาะแต่ว่าคนส่วนใหญ่เวลาใช้เขาก็จะเปิดกันนะฮะเวลาเปิดเนี่ยมันก็เป็น tote แบบปกติแบบนี้เลยเนาะอันนี้ก็จะยัด stuff ของไว้ให้มันอยู่เป็นทรงนะครับโดยที่ข้างในเนี่ยข้อดีของเขาที่ชอบเลยคือข้างในเขาอะจะลายด้วยหนังแกะนะครับเป็นหนังทั้งใบเลยเพราะฉะนั้นมันจะดูมีค่ามากเลยนะครับไม่ได้ลายเป็นผ้าเนาะแล้วก็ก็จะลายเป็นสีแบบ เขียวอย่างเงี้ยนะครับเป็นสีเหมือนเขียวขี้ม้าแบบเนี้ยนะครับแล้วก็จะมีเป็น pocket หนึ่งอันนะฮะให้ไว้เป็นซิปเล็กๆนะ Celine Luggage Tote ครับ ไปกันต่อที่ใบที่สี่ดีกว่านะครับใบที่สี่เนี่ย ใบนี้เลยนี่ครับ Balenciaga นะฮะในรุ่นที่ชื่อว่า Work นะครับผม Balenciaga ใบนี้ก็ได้มาน่าจะ แปดเก้า ปีแล้วนะประมาณ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะฮะโดยที่สีน้ำเงินนี้ก็เป็นสีน้ำเงินที่ชอบมากเหมือนกันนะฮะก็ต้องบอกว่า Balenciaga เนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเนี่ยโดดเด่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะในเรื่องของกระเป๋าเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในสมัยแบบ ยุคแบบ สองพันหก สองพันเจ็ด อะไรเงี้ยนะฮะสมัยนั้นนะเป็นสมัยที่ คนเนี่ยฮิตใช้ Balenciaga มากๆเลยนะฮะแล้วก็จะสะสมในรุ่นแบบเล็กๆอะไซส์รุ่น City รุ่น Part Time นะฮะหรือว่ารุ่น First อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมี Balenciaga หลายรุ่นมากเลยแต่ว่า character เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะฮะคือเด่นๆเลยก็จะมีหมุดเนี่ยอยู่ตามกระเป๋าทั้งหมดนะเขาเรียกว่า motorcycle bag นะครับโดยที่หมุดเนี้ยเขาก็จะมีทั้งเป็นแบบ standard hardware นะฮะคือเป็นไซส์จิ๋วๆเล็กๆนะครับซึ่งเอกก็มีเหมือนกันเนาะแล้วก็เป็นแบบ giant hardware หรือว่า stud นะฮะที่เป็นแบบหมุดใหญ่แบบนี้นะครับแล้วก็มีหลายสีมากเลยไม่ว่าจะเป็นสีดำสีเงินสี rose gold สีทองคือมี accessory ให้แบบเลือกเยอะมากๆเลยนะนอกจากสีที่แต่ละ season เนี่ยออกมาก็เหมือน แอร์เมส เลยนะมีมาให้คนสะสมเรื่อยๆเลยสมัยนั้น สมัยนั้นสมัยนั้นเนี่ยเอกเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องมี Balenciaga สักใบหนึ่งนะฮะไว้ติดบ้านไว้เนาะแล้วก็ตัวเอกเนี่ยจะสะสมแค่รุ่นนี้นะฮะคือรุ่น Work ซึ่งมันเป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่นะใหญ่กว่า City อีก แล้วก็ Work เนี่ยชื่อก็บอกแล้วนะเป็นรุ่นที่เอาไว้ทำงานได้นะคือสามารถใช้เป็น Work Bag ได้เลยแม้กระทั่งเอาไปยิมเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะฮะฐานเขาจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเซนติเมตรเลยนะฮะคือกว้าง พอสมควรเลยใส่ของได้เยอะมากนะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยนะเนี่ยมีปริมาตรจุได้เยอะมากๆเลยนะครับนี่เอกก็สะสมไว้หลายใบนะฮะมีหลายสีก็บ้าไปตามเขานะแต่สุดท้ายเนี่ยก็มีปล่อยออกไปเยอะเหมือนกันนะแล้วก็เก็บไว้แค่ตอนนี้น่าเหลือน่าจะเหลือแค่ประมาณสามใบนะที่เป็น ใบที่เก็บชอบจริงๆนะฮะก็คือคลาสสิกแบบสีดำไปเลยนะครับแล้วก็มีสีเทาที่ชอบอีกใบหนึ่งนะแล้วก็เป็นสีนี้นั่นเองนะครับก็คือสีน้ำเงินนะเพราะต้องเก็บเพราะว่ามันเป็นสีโปรดของเอกนั่นเองพูดถึงกระเป๋านิดนึงแล้วกันนะฮะกระเป๋า Motorcycle Bag ที่เป็นรุ่น Work นี่นะฮะก็จะทำมาจากหนัง Lambskin นะฮะหรือว่าหนังแกะนั่นเองนะฮะแต่ว่าเขาจะไม่ใช่หนังแกะเรียบๆนะมันเป็น Age Vintage Lambskin นะมันก็จะให้เอฟเฟกที่มันดูยับยับแบบนี้นะซึ่งเป็น character แบบโดดเด่นของแบรนด์เขาเลยนะฮะยิ่งใช้มันจะยิ่งยับเนาะแล้วยิ่งยับมันก็จะยิ่งมี story มีเรื่องราวให้เราคิดถึงนะฮะว่ามันเป็นเสน่ห์ของแบรนด์เขามากๆเลยนะครับเวลาเรามาดูกระเป๋าเขาเราก็นึกย้อนไปถึงช่วงประมาณสิบปีที่แล้วสิบกว่าปีที่แล้วเนาะสมัยนั้นเนี่ยแบรนด์เขาก็ดังด้านกระเป๋ามากๆเลยนะฮะคนออกแบบเนี่ยก็คือนิโคลาเจสเกียนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็น Creative Director คู่บุญของ Balenciaga มาเป็นเวลานานมากนะสิบห้าปีที่อยู่กับ Balenciaga นะฮะแล้วก็ปั้นให้แบบว่ากระเป๋าเขาเนี่ยขึ้นเป็น it bag โด่งดังทั่วโลกเลยนะฮะจนหลังจากยุคของเจสเย่เนี่ยก็มาเป็นยุค Balenciaga ในยุคใหม่นะฮะที่อเล็กซานเดอร์แวงใช่ไหมฮะอยู่แค่แป๊บเดียวเองอะ จนมาปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนโฉมก็ไปใหญ่เลยมีความเป็น anti fashion เล็กๆเนาะก็เป็นเดมนาวาซาเลียใช่ไหมครับก็เป็นคนที่ทำให้เฟตมองนะครับเหมือนปรับลุคให้เขาดูวัยรุ่นให้มันดูแบบว่าทันสมัยมากขึ้นนะก็เรียกได้ว่า Balenciaga สมัยนี้มันก็เลยดูมี character ที่มันต่างไปจากสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วในสมัยที่เจสเกียเป็น Creative Director นะครับนี่ก็เป็น detail ของกระเป๋านั่นเองด้านหน้านี่ด้านหลังนะฮะก็จะเห็นว่าหมุดเนี่ยมันอยู่ตามกระเป๋าเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงบริเวณหูจับเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนการร้อยเชือกแบบสองชั้นเนี่ยนะฮะเข้าไปที่บริเวณหูจับทั้งสองด้านแบบนี้นะฮะนี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Motorcycle Bag จาก Balenciaga เลยนะครับก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆนะแม้จะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็เปลี่ยน Creative Director มาหลายคนนะฮะแม้ในยุคของ Demna Gvasalia เนี่ย Motorcycle ก็ยังคงอยู่ในการผลิตอยู่นะครับและนี่นะฮะก็คือกระเป๋าทั้งสี่ใบที่ไม่ใช่กระเป๋า แอร์เมส แต่เป็นกระเป๋าสีน้ำเงินที่สะสมนะครับ ยังไงขอแถมใบสุดท้ายให้อีกหนึ่งใบนี้เลย นี่นะครับ นี่คือกระเป๋า แอร์เมส แต่ว่าเป็นทรง clutch นะ หรือว่าเป็นกระเป๋าแบบถือนั่นเองเนาะ ชื่อรุ่นว่า jige นะครับ jige Clutch นั่นเอง เขาเป็น clutch ที่มีชื่อเสียงของ แอร์เมส มากนะฮะ ดูก็รู้เลยว่า แอร์เมส เพราะว่าเจ้าตัว H ตัวนี้มันเด่นชัดมากเลยนะฮะ เพียงแต่ว่าใบนี้เป็นใบใบ Vintage แล้วก็มาในสีน้ำเงินนะฮะ ที่เอกชอบมากเลยนะครับ แล้วก็ stitching เนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะ ใบนี้เนี่ยเอามาเก็บไว้เป็นใบสุดท้าย เพราะว่ามีความพิเศษแล้วก็มี story ของเขานะเพราะว่าดูด้านนอกก็ปกติใช่ไหมฮะนี่ด้านหลังนี้นะครับ แต่มาดูด้านในนะครับ ด้านในของ jige ใบนี้เนี่ยทาดา นี่ครับ ด้านในดูดีๆ ดูด้านข้างเห็นไหมครับ เขาเป็นสีแดงนะฮะคือหนังด้านในตรงเนี้ยนะครับ ไม่ได้เป็น Special Order แต่อย่างใดนะฮะ แต่ว่าใบนี้เนี่ยเอกเอาไปเปลี่ยนสีมานะครับผม คือเรียกได้ว่าใบ original เดิมของเขาเนี่ยเป็นสีแดง ซึ่งเป็นสีแดงแบบเอกลักษณ์ของ แอร์เมส นะ เป็นสีประจำแบรนด์ของเขาก็คือ Rouge แอร์เมส หรือว่า Rouge H นะครับ แต่ว่าเอกเอาเขาไปเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินที่ชอบนั่นเอง ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ พังมาก พังมากๆเลยนะ คือเรียกได้ว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เอกก็คงไม่เปลี่ยนสีนะ เพราะว่าการเปลี่ยนสีเนี่ยตอนนั้นเนี่ย คือเราก็มีความรู้ไม่เยอะนะเกี่ยวกับเรื่องของสปาเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนสีแล้วก็ โดนชักจูงว่าเออมันเปลี่ยนสีได้เหมือนมากได้เนียนมากนะแล้วก็คงทนถาวรนู่นนี่สุดท้ายนะพอใช้จริงๆนะครับมันมีเอฟเฟกต์หลายอย่างที่เราไม่ชอบนะอย่างแรกเลยคือสีมันก็ไม่ได้สวยไม่ได้เนียนเหมือนกับการฟอกสีโดยธรรมชาตินะเพราะว่าเขาพ่นสีเอานะแล้วอย่างที่สองเลยคือสีเขาอะไม่ได้คงทนถาวรนะฮะสามารถที่จะลอกได้เนี่ยมีจุดหนึ่งที่หลุดไปแล้วนะครับแค่การเคลือบไว้แค่ผิวด้านบนเท่านั้นนะฮะแล้วก็ ที่สำคัญเลยนี่ตรงบริเวณโลโก้เนี่ยนะฮะมันพ่นสีเอาแบบคือจะพ่นหมดก็ไม่ได้เนอะแต่ว่าตรงบริเวณ แอร์เมส Paris Made in France ที่เป็นโลโก้สแตมป์เขาเนี่ยเขาต้องค่อยๆแต้มทีละจุดทีละจุดเพื่อหลบเจ้าตัวฟอยล์สีทอง original ของเขานะมันเลยทำให้แบบ มันดูไม่เนียนนะครับมันดูแบบเลอะเขรอะไปหมดเลยอะก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากเลยแล้วก็เป็นบทเรียนของเอกนะว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าจะเอากระเป๋าไปสปาไปแก้สีเนี่ยทำได้อย่างเดียวกรณีเดียวนะฮะก็คือไปแก้เป็นสีเดิมก็คือเหมือนแก้เป็นจุดๆอย่างเช่นขอบอาจจะแบบว่าจะถลอกไปแก้สีเดิมเนี้ยอาจจะพอทำได้นะแต่ว่าถ้าไปเปลี่ยนสีเนี่ยเอกไม่มีทางทำเด็ดขาดแล้วก็เตือนเพื่อนๆที่คิดจะไปเปลี่ยนสีกระเป๋าเลยนะครับว่ามันมีข้อเสียที่ให้ระวังมากๆเลยเนอะก็นี่ก็เป็นอีกใบหนึ่งนะฮะที่เก็บไว้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะจริงๆเอกเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใช้กระเป๋าทรงคลัชเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเป็นคนบ้าหอบฟางอะพกของค่อนข้างเยอะคลัชใบเล็กๆแบนๆแค่นี้มันไม่ค่อยพอนะฮะแต่ว่าก็เก็บเป็นหนึ่งใบในคอลเลกชันสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ เอาละฮะนี่ก็คือคอลเลกชันกระเป๋าสีน้ำเงินของเอกทั้งหมดทั้ง ห้า ใบนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบ ยังไงมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับแต่ละใบนะฮะชอบไม่ชอบยังไงก็สามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อีกเป็นกำลังใจถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ และเช่นเคยครับ คิดถึงกระเป๋า คิดถึง แอร์เมส คิดถึง BagBoy นะครับ สวัสดีครับ